สวัสดีจ้าพี่น้อง มาพ้อข่อยรอบค่ำมานี่พี่น้อง ข่อยจะพาพวกเจ้ากินหยังพี่น้องน่ะ ตำแตงพี่น้องข่อยบ่มีบักกอพี่น้องเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ เจ้าว่าข่อยจะกินหมดบ่พี่น้องน่ะ ตำแตงพี่น้องก็เอาทิชชู่ห่อไว้ ผักอันนี้ยังก่อพี่น้องเห็นไหม ผักกาดขาวบ้านเฮาแหมพี่น้องเนี่ย น้องคนไทยเขาปลูกเขาแบ่งมาให้พี่น้องเนี่ยเขาขาวอ่อนๆอยู่พี่น้อง แล้วก็แล่ดิด อันนี้อย่างก่อนขนมจีน ซ้ำนี่แหละพี่น้อง เนี่ยข่อยกินกับอ่ะ นี่ข่อยตำแตงอันนี้เด้อพี่น้องเด้อเนี่ย อันนี้ผู้ใดอยู่ต่างประเทศเด้อพี่น้อง ผู้ใดคือคิดคือข่อยบ่ข่อยมาไม่ข่อยเห็นหมากแตงอันนี้ข่อยบ่ว่าหมากแตงเด้อพี่น้องเนี่ยข่อยว่ามันเป็นบักบวบเหลี่ยมบ้านเฮาพะนะพี่น้องพวกเจ้าเบิ่งไกลๆแล้วมันเป็นเหลี่ยมแม่นบ่พี่น้องเนี่ยมันเป็นเหลี่ยม ข่อยบ่ฮู้จักเนาะพี่น้องข่อยมาใหม่ๆข่อยว่ามันบักบวบเหลี่ยมข่อยก็เลยไปซื้อ มาแต่บัดมาผ่าออกเบิ่งทางในมันบัดบ่แม่นบักบวบเหลี่ยมบัดได้บัดตอนไปฝานเปียกเอ้ามันคือบ่เป็นสักๆคือบักบวบเหลี่ยมข่อยว่าพี่น้องข่อยก็เลยมาผ่าเคิงเบิ่งข่อยก็เลยรู้ว่าเป็นบักแตง ข่อยก็เลยกินมาแล้วพุ่นละพี่น้องเนี่ยผู้ใดอยู่ต่างประเทศไผบ่เคยกินไปซื้อมากินได้จ้าเด้อบักแตงอันเนี้ย เขาสิขายแบบเป็นหน่วยจังซี่เลยพี่น้องเนี่ยเขาสิห่อแลบมาอย่างดีพี่น้องเนี่ยเขาขายเป็นหน่วย บักแตงอันนี้สิหวานเด้อพี่น้องหวานก็บักแตงลานหวานก็บักแตงกัวมันสิไนหน่อยมันสิเนื้อหลายพี่น้องแตงอันเนี้ยพี่น้อง แซ่บเนี่ยมื้อนี้ข่อยไปซื้อมามันถึงหน่วยละ59เซนต์เองปกติหน่วยละยูโรกว่าพี่น้องเนี่ย ข่อยตำเนี่ยหน่วยนึงเนี่ยพี่น้องเนี่ย ยาวๆจังซี่ล่ะพี่น้องเนี่ยหวานหวานบักแตงอันเนี้ยพี่น้อง ข่อยไปพอมันถือ ข่อยก็เลยซื้อมา2หน่วย ข่อยอาบน้ำของก็แล้วพี่น้องข่อยเป่าผมมันยังแห้งบ่ถ้าแห้งคักพี่น้องข่อยเลยบ่มัดมันพี่น้อง ข่อยสิซีมึงพี่น้องพักอันนี้มันเป็นจังได ลูกน้องข่อยให้มาพี่น้อง ตายแล้วข่อยเผ็ดเผ็ดอยู่ได้พี่น้องมาเนี่ย คล้ายๆผักกาดอัน คล้ายๆผักกาดหิน แต่มันบ่หินพี่น้องแต่ว่ามันเป็นกลิ่นแบบนั้น ข่อยบ่รู้จักดอกพี่น้องว่าผักกาดอีหยัง แต่ว่ามันเป็นต้นขาวๆป้าข่อยคือตำเผ็ดถึงมั้ยเนี่ย มันสิรอดปะล่ะ สู้ตายพี่น้อง ผมไม่ได้กินโดนหรอ กะหล่ำข่อยก็มีได้พี่น้อง แต่ว่าข่อยบ่ได้แช่น้ำไว้ข่อยก็เลยบ่เอามากินพี่น้อง อุ้ย คุยแบบตำบักแตงมันคือตำบักหุ่งเด้เนาะพี่น้องเนาะ มันคุยบ่ติดเนาะมันต้องใส่ซ้อนมันพวกเผ็ดตายบ่ ปุ่มขอตาข่อยนี่จอดไว้ได้พี่น้องเนี่ย แซ่บอยู่พี่น้องของเผ็ด ตำเผ็ดผด กินกับป่นคือแซ่บว่ะพี่น้อง แบบป่นแบบ ป่นปลาทูแล้วก็ป่นแห้งเนาะพี่น้องเนาะ พากันไปคุยไหม คือสิแซ่บว่ะพี่น้อง แล้วยังเหลืออีกอยู่พี่น้องเขาให้มา เราก็สิป่นปลาทูกินพี่น้อง เข้าตาเด้อ น้ำไหลเนาะตำบักแตง ตำบักแตงมันน้ำไหลปนบ่คือตำบักกอพี่น้อง กินนาทีละเที่ยพี่น้องส้มตำ เขากล้าเรามันเกิด กล้าใส่กระถางหน่อยๆไหมพี่น้อง มันเกิดเน้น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 กันเกิดหลายครับพี่น้อง ข้อยก็ไปถอนเอามันตะมูต้นมันไง มันบ่หิน คือผักกาดขาวบ้านเฮาล่ะพี่น้องไม่แม่นผักกาดขาวบ้านเฮาเนาะ แต่บ่ฮู้ว่าพันธุ์ไหนวะพี่น้องข้อยก็บ่ฮู้คือกัน เข้าตาเด้อ โอ้ข้อยก็เฮ็ดบ่เป็นแล้ว ลบเด้อพี่น้องเอ้ยดีเขาตาพวกแก้วเด้อพี่น้อง เส้นขนมจีนข่อย มารับรองความปลอดภัยได้พี่น้อง เผ็ด ไม่ได้ออกตลาดพี่น้องเอ้ย ไม่ได้กินมะกอก โอ้ตะก้อนกินตำแตงมาก้อนพี่น้อง มีอันนี้ก็กินนั่นเลยเดี๋ยวพี่น้องเอ้ย โอ้ย แซ่บอยู่พี่น้องน้องเป็ด โอ้ใส่ทั้งมือใส่ทั้งช้อนพี่น้อง มาคราวนี้มันหยุมบ่ติดดีก็บักหุ่งแล้วพี่น้องฮะ ตำบักหุ่งมันจะค่อยหยุมติดดีไหมพี่น้องค่ะว่าไหม ตำมันนี่หยุมบ่ค่อยติดเลย เพราะว่าข่อยหยุมบ่เป็นเองว่ะ พอยังสุดถึกเปียกนะ หวานหวานนะพี่น้องบักแตงเนี่ย ใครอยู่ต่างประเทศลองไปซื้อมาตำเด้อพี่น้อง มาตำยังก็ปรุงกระเจียวกับแซ่บพี่น้อง เพราะมันหวาน แตงอ่ะนะ นี่ละตอนบักพริกเนี่ยพี่น้องเนี่ยมันเผ็ดแต่บักพริกแห้งเนี่ยพี่น้อง ข่อยตำส้มตำข่อยกินนั่น ข่อยกินพริกแห้งพี่น้องข่อยมากินพริกแห้งข่อยว่ามันหอมไหมพี่น้อง ไปตามมากินได้พริกแห้งพี่น้อง น้ำหลายโพดตำแตง ไม่ได้ออกตลาดไม่มีผักกินไหมพี่น้อง ไม่มีผักไทยนะพี่น้อง นั่งรถเมล์ข่อยก็บ่อยากนั่งอะแม่พี่น้องข่อยย้านนะ ไปใส่กับบ่คักใจแม่พี่น้องบ่คือแต่ก่อนนะ แต่ก่อนเนี่ยโอ้ข่อยไปแว่นเลยพี่น้องข่อยบ่ได้สน นี่ข่อยไปใส่ข่อยบ่คักใจก็ บ่อยากออกมาทางนอกแม่พี่น้อง ก็ได้ต้องอดจังซี่แหละพี่น้อง ลบแล้วพี่น้องเอ้ยลบตาบอกแก้วแล้ว รับรองความปลอดภัยได้พี่น้องตา ดูดมือแฟบพี่น้อง เผ็ด ขนาดสดข่อยอุตส่าห์ลิ้นเอาน้ำมันออกได้พี่น้อง มันยังเผ็ด ไม่ตะกล้วย มันแจ่เผ็ดมาอื่นพี่น้องมันแจ่เผ็ดอ่ะ นี่กล้วยไม่แอปเปิลที่พี่น้องคอยกินแจ่เผ็ดมาเนี่ย ตาย3 ทุ่มพี่น้องบ้านคอย ขอกินดึกว่าพี่น้องมาแก้วว่า ไปทางนอกมาดึกพี่น้อง ดูดมือแซ่บคัก ก็ไปมาบ่ดึกหรอกพี่น้อง6 โมงกว่า ก็มาก็มาอาบน้ำอาบหยัง มาเฮ็ดแนวให้สามีกิน เฮ็ดให้ลูกให้เต้ากินพี่น้อง เจ้าของก็จังค่อยกิน เป็นไร ต้องเผ็ดต้องแซ่บ มาเด้อพี่น้องเอ้ยผู้ใดอยากให้น้ำข่อย พวก ผักไทย พวกที่ว่า เป็นพวกบักเขือบักสตอบักกะถินบักอหย่างยังสิ หากินยากอยู่ได้พี่น้อง หมองพวกข่อยอยู่เนี่ยพี่น้อง ข่อยเห็นเขาเจ้าอยู่สวีเดนเนาะพี่น้องเนาะ นอร์เวย์ หากินง่ายง่ายร้านไทยเขาเจ้าแม่พี่น้อง ร้านใหญ่ๆมีทุกอย่างเนาะพี่น้องผลไม้ไทยพี่น้อง ดูข่อยบ่มีเด้อพี่น้องร้านไทยอยู่เนี่ย ดูข่อยมีแต่ร้านจีน ร้านไอ้บัง ที่ว่าตุข่อยได้กินของไทยเนี่ยพี่น้องแต่ตุข่อยก็บ่ได้กินมาทุกอย่างเลยพี่น้อง พวกร้านไทยเลยที่ว่าคือจังประเทศอื่นๆเขามีนะพี่น้อง อยู่อิตาลีก็มีพี่น้องแต่ว่า อันแห่งอยู่ไกลทุกข่อยนะพี่น้อง อันเฮาซื้อเฮาก็ต้องมีแต่สั่งทางไปรษณีย์จังซี่แหมพี่น้อง บ่สามารถที่สิไปซื้อได้จังซี่แหมพี่น้อง มันอยู่ไกล เลยบ่ได้กินพี่น้อง เผ็ดแล้วพี่น้อง แล้วนี่ข่อยก็บ่ค่อยมีเวลาเข้าเฟซพี่น้อง บ่ค่อยได้ไปเบิ่งว่าผักไทยมันมีหยังจังซี่แหมพี่น้อง คันข่อยได้เข้าเฟซดูๆคือแต่เก่าข่อยก็สิได้กินอยู่ดอกพี่น้อง นี่ข่อยบ่ค่อยเข้าเฟซโดนข่อยยาก ข่อยเฮ็ดแต่ YouTube ข่อยบ่ค่อยเข้าเฟซพี่น้อง หานิ้วข่อยพี่น้องข่อยหยุมอ่ะ เฮ้ยเป็นเรื่องข่อยพี่น้องพวกเจ้าหานิ้ว ปาดจนเบิด ป้า16 นาทีแล้วพี่น้อง พอแล้วพอแล้ว ขอบคุณหลายๆได้จ้าเด้อฝากกด Subscribe ใบบักกูดกันได้จ้าเด้อ โอเคเด้อจ้าเด้อขอเพชร บ๊ายบายเด้อพี่น้องเด้อ